สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ บัวบุษบงก็อยู่ถนนสุรินทร์จะไปบุรีรัมย์นะคะ และขณะนี้ป้าบัวก็มาอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ เป็นจุดซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะจุดแบ่งเขตแดนเนาะระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นเป็นจุดแบ่งเขตแดนของสุรินทร์และก็บุรีรัมย์ป้าบัวรู้เพราะว่ามันมีป้ายนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวป้าบัวจะพาทุกท่านไปชมป้ายนะคะเป็นป้ายแล้วเขาเขียนว่าจังหวัดบุรีรัมย์นะคะป้าบัวก็เลยคิดว่าป้ายนี้น่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์เป็นคนทำเนาะเป็นคนเป็นคนมาทำมาปักไว้ว่าเป็นพื้นที่ถัดจากป้ายนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์เนาะนะคะที่ป้าบัวนั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกคนเดี๋ยวสักครู่ป้าบัวจะพาทุกท่านไปชมนะคะค่ะตรงนี้ด้านหลังป้าบัวนี่ก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นบริษัทน้ำมันรำข้าวสุรินทร์นะคะเป็นบริษัทน้ำมันรำข้าวสุรินทร์ถัดไปด้านหลังนู้นนะคะก็จะเป็นอะไรอ่ะเป็นเอ่อเข้าสู่เขตจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ถัดจากป้ายนี้ไปก็จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะคือเป็นอำเภอกระสังนะคะทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะเดี๋ยวสักครู่พระอาจารย์คะเอ่อเดี๋ยวว่าจะถามอาจารย์ ขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปนี้ก่อนพระอาจารย์เราเราจะทำฉากหลังเราทำยังไงพระอาจารย์เอ่อมันพอป้าบัวกดไอ้ไอ้สามเหลี่ยมเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณสิบห้าท่านหนึ่งไลค์นะคะเอ่อณขณะนี้นะคะป้าบัวก็อยู่ที่ถนนเอ่อถนนสายสุรินทร์จะไปบุรีรัมย์นะคะทุกคนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นจุดซึ่งเป็นจุดเอ่อของเขาเรียกว่าจุดแบ่งเขตของจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ใช่ค่ะเอ่อพอดีรถวิ่งวิ่งเอ่อวิ่ง ถนนนี้นะคะ รถจะวิ่งเยอะพอสมควรนะวันนี้ปกติถนน ถนนจะไม่ค่อยเยอะนะคะเอ่อเอ่อรถจะไม่ค่อยเยอะแต่วันนี้โอ้โหรถเยอะมากๆเลย เอ่อขอบคุณทุกท่านนะคะที่เอ่อแวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวนะคะขอบคุณเจ็ดท่านหนึ่งไลค์ขอบคุณพระอาจารย์นะคะ เดี๋ยวป้าบัวตั้งค่าแป๊บหนึ่ง เนี่ยรถก็วิ่งตลอดเวลาเลยค่ะเดี๋ยวป้าบัวจะพาทุกท่านไปชมป้ายนะคะ เอ่อเป็นป้ายซึ่งแบ่งเขตแดนจังหวัด เอ่อสุรินทร์กับบุรีรัมย์ พระอาจารย์คะเราจะทำทำภาพข้างหลังอะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เป็น ภาพที่เราจะมาใส่ข้างหลัง อะไรอะ green screen นะคะเราทำยังไงเนาะป้าบัวทำไม่เป็นเนาะ อ๋อนี่กดตรงนี้นะคะ green screen มันก็ไม่เป็นเนาะก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวป้าบัวพาไปชมป้ายดีกว่าเนาะขอบคุณเก้าท่านหนึ่งไลค์นะคะตอนนี้ป้าบัวนั่งอยู่ในรถเนาะ มันก็ค่อนข้างร้อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ป้ายเออมันก็จะรกๆหน่อยเนาะ เออด้านนู้นนะคะด้านนู้นก็จะเป็นเอ่อ โรงงานน้ำมันบริษัทน้ำมันรำข้าวสุรินทร์นะด้านนู้นก็จะเป็นจังหวัดสุรินทร์เนาะ เอ่อป้าบัวมาเรื่อยๆนะคะทางถัดไปนู้นก็จะเข้าสู่ เอ่อจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ นี่ค่ะตรงนี้คือป้ายเนี่ยเห็นไหมคะทุกคน มันจะเข้าไปไม่ได้เนาะ เออ มันก็จะรกๆหน่อยนะคะทุกคน แต่ป้าบัวก็อ่านอ่านออกเนาะมันเห็นข้างบนเห็นไหมคะทุกคนคะ เลือกรูปภาพ เดี๋ยวค่อยถามพระอาจารย์เนาะเอ่อ พระอาจารย์เลือกรูปภาพตรงไหนคะ นี่ค่ะเราก็จะเห็นเป็นเอ่อป้ายเนาะมันจะมีป้ายข้างบนน่าจะเป็นตาสัญลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีตัวอักษรจังหวัดเอ่อเขียนว่าจังหวัดบุรีรัมย์ เอ่อป้ายเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบรูปพญานาคเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างนะคะ ก็ป้าบัวว่าน่าจะเป็นทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เนาะแต่เรามองไม่ชัดเนาะ แล้วก็จะมีเอ่อเขียนว่า เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟเนี่ยค่ะเอ่อป้าบัวก็เลยก็เลยคิดว่าป้ายนี้น่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์เป็นคนทำเนาะ เอ่อเพราะว่าจังหวัดบุรีรัมย์คำขวัญเขาก็คือเมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เอ่อป้าบัวอยากพาเข้าไปดูใกล้ๆแต่มันเห็นได้แค่นี้เนาะ เมื่อกี้ลองเดินเข้าไปปรากฏว่าหมาเยอะเลยมันออกมาเห่าป้าบัวป้าบัวเลยไม่กล้าเข้าไปนะคะทุกคนเนาะ ก็ให้ให้ท่านได้เห็นเอ่อ ลักษณะของป้ายนะคะเป็นป้ายแบ่งเขตแดนเนาะ ป้ายแบ่งเขตแดนของจังหวัด รูปทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะเนาะก็เป็น ก็เป็นแบบเหมือนคล้ายๆเป็นสัญลักษณ์ของบุรีรัมย์เหมือนกันนะคะ จะอยู่ที่ พนมรุ้งเนาะภูเขา ปราสาทหินพนมรุ้งนะคะทุกคนเนาะ นี่นะคะก็เลยพาทุกท่านมาชม ป้าบัวก็ผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วเราก็เอ๊ะมัน มันป้ายอะไรเนาะเราไม่เคยสังเกตเนาะเมื่อก่อนที่ทำงานอยู่แถวนี้เนาะที่บุรีรัมย์เนาะขับรถผ่านมาก็ไม่ได้เคยสังเกตเนาะว่ามันคือป้ายอะไรเอ่อแม่น้องเรแม่น้องเรขอบคุณมากๆแม่น้องเร เอ่อเป็นยังไงเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงแม่น้องเร เออพอดีป้าบัวจะกลับบุรีรัมย์เนาะขับรถผ่านมาก็มาเห็นป้ายเออก็เลยจอด เออจอดอ่าให้พี่น้องชมเนาะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นพญานาคหนึ่งสองสามสี่ห้าเศียรเนาะ พญานาคห้าเศียรด้านนี้ด้านหัวด้านนู้นด้านหางเนาะ แล้วก็จะมีเอ่อตราสัญลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็เขียนตัวอักษรว่าบุรีรัมย์แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ก็จะมีเอ่อเป็นรูปแกะสลักเป็นรูปของทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เนาะ เอ่ออ๋อเพิ่งมาถึงบ้านกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะมี อะไรไหมยิงปึ้งปังไหมแม่น้องเร ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณเอ่อพระอาจารย์ขอบคุณแม่น้องเรขอบคุณยี่สิบท่านเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่าเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟแล้วก็มีข้างล่างอะไรอีกก็ไม่รู้เนาะเอ่อพอดี เอ่อพอดีเอ่อต้นไม้อะค่ะมันบังนะคะป้าบัวก็มองไม่เห็นนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะก็ถ่ายได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวป้าบัวลองมาดูเข้าไปก็ไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ยป้าบัวก็อ่านได้แค่ว่าเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ แล้วก็จะมีอะไรอีกข้างล่างอ่ะเป็นตัวอักษรอีก หนึ่งแถวเนาะป้าบัวมองไม่มองไม่เห็นแล้วนะคะทุกคนเนาะ ค่ะ เอ่อ ขอบคุณนะคะ ใช่ไหมคะเออดีแล้วเนาะเออก็เป็นกำลังใจให้นะคะแม่น้องเรเนาะเอ่อที่สุรินทร์เมื่อคืนก็ไม่มีอะไรนะคะเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วโอ้โหแบบตอนกลางคืนนะคะทุกคนโดรนนะ โอ้บิน บินว่อนเลยนะ ครั้งแรกที่มาเนี่ยเป็นหนึ่งกองร้อยเลยเป็นเป็นร้อยร้อยลำเลยนะคะบิน เหนือเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆหายไปแต่เมื่อคืนนี้ไม่มีเนาะป้าบัวมารับยาให้คุณยาย ก็ ไม่มีโดรนแล้วนะคะเสียงก็เงียบๆไปแล้วเนาะแต่ไม่ทราบชายแดนเมื่อกี้เออแม่น้องเรแม่น้องเรอยู่ที่กาบเชิงแม่น้องเรบอกว่ากลับบ้านได้แล้วแล้วก็เออไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เราก็เห็นเห็นดูข่าวเขาบอกว่าก็อย่าเพิ่งไว้วางใจเนาะถึงแม้จะเป็น ข้อตกลงนะคะเรื่องของการหยุดยิงเนาะ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราก็ยัง ยังไว้วางใจได้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะทุกคนเนาะค่ะป้าบัวพาทุกท่านมาชม ป้ายนะคะป้ายเป็นเหมือนกับเป็นหลักเขตเนาะ แบ่งเขตแดนของ จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ป้ายเขาเขียนว่าจังหวัดบุรีรัมย์ป้าบัวก็เลยคิดว่าป้ายนี้น่าจะเป็นฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเป็นคนเป็นคนทำนะคะเป็นเป็นผู้สร้างป้ายนี้ขึ้นเนาะ ก็ถัดจากหลังป้ายนี้ไปก็จะเป็นเขตแดนโดยคร่าวๆเนาะเป็นเขตแดนของจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ อ่าแล้วก็ถ้าเหนือป้ายมาด้านนี้ก็จะเป็นเขตของจังหวัดสุรินทร์ค่ะทุกคนเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ แวะเข้ามา ให้กำลังใจป้าบัวนะวันนี้อากาศร้อนมากเลย ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยเสียดายเนาะที่จริงถ้าถ้าทางอบตเขา มาตัดหญ้ามันก็จะสวยเนาะก็จะเป็นอะไรที่แบบ เป็นจุดที่ให้คนมาเช็คอินถ่ายรูปได้นะคะป้ายตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวอ้อ ข้างๆนี้มีมีตัวอักษรด้วยค่ะทุกคน เป็นตัวอักษรเขาเขียนว่าบุรีรัมย์นะคะนี่ค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เนี่ยตัวอักษรสวยเลยล่ะ เขียนว่าบุรีรัมย์นะคะนี่ข้างๆเนี่ยเนาะ นี่ก็คือเป็นหลักเขตแดน ของจังหวัดสุรินทร์และก็บุรีรัมย์เนาะป้าบัวพาทุกท่านมาชมนะคะ ก็วันนี้โอ้โหวันนี้ วันนี้รถเยอะมากเลยปกติป้าบัววิ่งเส้นนี้นะคะช่วงกลางวันจะไม่ค่อยมีรถแต่วันนี้โอ้โหรถ รถเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เออตรงนี้ที่ที่ป้าบัวลงมาเนี่ยนะคะ ป้าบัวเห็นมีผีเสื้อเต็มเลยทุกคนมีหลายสีด้วยเนี่ย ไม่ไม่ทราบว่ากล้องจะจับได้ไหมนะเนี่ยวิ่งเออเห็นเขาบินกันเต็มเลยมีสีฟ้าสีส้ม เออสีเขียวๆเนี่ยค่ะ บินกันให้ว่อนเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็ขอขอบคุณเอ่อยี่สิบสองท่านสามไลค์นะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับ ไลฟ์วันนี้นะคะวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน เอ่อพี่ชื่นอุ้ยขอบคุณพี่ชื่นค่ะไม่เจอพี่ชื่นตั้งนาน ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะเข้ามาเนาะเอ่อบัวพามาชมนี่ค่ะเป็นเป็นหลักเขตแดนของเอ่อแบ่งเขตจังหวัดสุรินทร์กับบุรีรัมย์เนาะค่ะนี่ค่ะ เข้าไปด้านนี้ก็จะเป็นเขตของอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เอ้ยจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นเขตอำเภอเมืองเนาะตำบลคอโคเนาะเมื่อกี้ป้าบัวอ่านป้าย แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะคะผ่าน หลังหลักเขตไปนี้ก็จะเป็นเขตของอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะพอถึงสี่แยกเลี้ยวซ้ายไป หลายกิโลเหมือนกันก็จะเป็นเขตอำเภอ พลับพลาชัยแล้วก็จะเข้าสู่อำเภอประโคนชัยนะคะทุกคนเนาะ แต่ถ้าตรงนี้นะคะ ถึงสี่แยกเราไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวาเราตรงไปก็จะเข้าสู่ตัวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะทุกคนเนาะ เอ่อขอบคุณค่ะพี่ชื่นคิดถึงพี่ชื่นเหมือนกันเนาะค่ะก็ ป้าบัวก็พามาชมเนี่ยค่ะหลักหลักเขตเนาะเป็นหลักเขตเนี่ยเขาก็ทำสวยดีเหมือนกันนะคะแต่เสียดายเนาะต้นไม้ บดบัง ป้ายเนาะ ป้ายเนี้ยป้าบัวว่ามันสวยอยู่นะถ้าแบบว่าทำดีๆนะคะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเขามาทำการ เช็คอินถ่ายรูปอ๋อ ป้าชนาขอบคุณป้าชนานะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจพี่บัวเนาะนี่ค่ะป้าชนาพี่บัวพามาชม หลักเขตเนาะ หลักเขตแบ่งจังหวัดสุรินทร์กับบุรีรัมย์ค่ะป้าชนาเนี่ยค่ะ ข้างบนนู้นนะคะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นป้าบัวว่าน่าจะเป็น สัญลักษณ์ ตราสัญลักษณ์ของบุรีรัมย์เนาะแล้วก็เป็นชื่อจังหวัดนะคะแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น รูปเป็นรูปแกะสลักนะคะ เลียนแบบทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์เนาะแล้วก็จะมีตัวอักษรเขียนว่าเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ แล้วก็อะไรอีกแถวหนึ่งเนาะมันมองไม่เห็นนะคะต้นไม้มันบังเนาะค่ะแล้วก็ข้างๆนี่ก็จะมีอักษรเขียนว่าบุรีรัมย์นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพาทุกท่าน มาชม หลักเขตแดนของ สุรินทร์กับบุรีรัมย์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่แวะเข้ามาให้กำ ให้กำลังใจป้าบัวอ๋อไปชมไปกินมะพร้าวบ้านพี่ชื่นมาใช่ไหมคะ พี่บัวก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาสำหรับไลฟ์นี้นะคะขอบคุณมากๆเออแหละพี่ชื่นหายไปเลยเนาะ ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ใช่ใช่ป้าชนาพี่ชื่นหายไปนานมากขอบคุณเอ่อยี่สิบหกท่านห้าไลค์ด้วยนะคะ เอ่อท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอ่อเป็นกำลังใจให้กับป้าบัวด้วยนะคะ เอ่อ ออกขายของทุกวันค่ะ โอ้พี่ชื่นคนขยันอยู่แล้วเนาะ ค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ พี่บัวก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ